จริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยคือนงนงกำลังจะพูดว่าลุงล่ะลุงน่ะหรือว่าพวกเราก็ไม่ได้กลัวหรอกเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขากำลังทำน่ะมันเป็นความประสงค์ของทนายนั่นหรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังจะทำให้ทนายคนนั้นน่ะลำบากไปด้วยเขาจะมีคนที่เป็นผู้เสียหายคือเขาเขาจะมาลงลายมือเขาจะมาเป็นโจทก์ฟ้องหรือเปล่าลองถามอย่างนี้เพราะว่าการฟ้องขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างเอาอ่ามันต้องมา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 วิเคราะห์ประเด็นหรือว่าอะไรที่ลุงพูดนะพี่นก่
<laughs> ใช่ๆ ใช
มันจะเป็นโอ้ยเกี่ยวกับพรบคอมนั่นนี่อะไรพวกนี้นี่มันเป็นลูกอะไรของมันตอนนี้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าตอนนี้นี่มันเป็นช่วงที่นงมีความรู้สึกบอกว่าอ่ามันจะมีการแจกซองขาวเพราะว่าอะไรรู้ป่ะยอดวิวยอดอะไรก็น้อยไงพี่นก
อือฮึ อืม
มันมีความรู้สึกว่าหรือว่าจะทำคอนเทนต์เหรอหรือว่าหาเงินเหรอ <laughs> แต่ว่านงว่าไม่ใช่ความคิดของของทนายคนนั้นนะ
ใช่ ไม่ ไม่หรอกไม่
แล้วถ้าไม่ใช่ความคิดของทนายคนนั้นถ้าคุณพูดออกมาว่าคุณจะฟ้องคุณทำนั่นทำนี่คุณนำข้อมูลเท็จเข้ามาพูดหรือเปล่าล่ะเออถ้าพูดถึงถึงว่านะเออใช่ไหม
เออ ไอ้คุณมด
อืม
คุณมดบอกให้ มันหาเรื่องได้ทุก
คือยัง
ๆ อย่าง ให้มันมาเมืองไทยได้ก่อนเถอะ มาฟ้องลุง
ใช่ใช่ที่จริงมันไม่ได้บอกว่ามันจะฟ้องนะคุณมดมันบอกว่าทีมงานมันก็หมายถึงว่าผู้เสียหายก็คือตัวทนายไง
ไม่ อา
ทนายให้เขาเป็นตัวแทนหรือเปล่าตอนนี้หรือเขาอุปโลกตัวเองมาเป็นตัวแทนของทนาย
ก็ถ้าคิดมุม
ตรงนี้เนี่ยทนายก็จะเสียหายเหมือนกันนะอยู่ดีๆก็มาพูดแบบนี้น่ะ
ถูกๆถูก อันนี้อย่างงี้นะ
ใช่ไหม
อันนี้มี มีอันหนึ่งที่คิด
มันเป็นดับเอออ่ะพี่นพพูดเลย
มีอันหนึ่งที่คิดได้เนาะ
อืม
ขนาดลุง ลุง ลุงไม่ได้จ้างเขาเป็นผู้จัดการ เขายังมาเป็นผู้จัดการลุงเลย
อืม
เออ ก็บอกก็ว่ามันคิดเอาไปเองอะนะผมว่า
อ้าว แต่ว่าส่วนนี้เนี่ยอ่าคุณเนี่ยชอบขู่ว่าจะเอาคุณนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบใช่ไหมตอนนี้เนี่ยคุณบอกว่าคุณอัดคลิปอยู่คุณจะฟ้องให้ทีมงานจัดการอยู่พูดเหมือนกับว่าได้รับมอบอำนาจจากทนายให้ดำเนินการแล้ว
อืมใช่ อืม ๆใช่
นะตรงส่วนนี้เนี่ยถ้ามันไม่ใช่เนี่ยมันจะเป็นข้อการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบหรือเปล่า
ใช่ๆ
ทำให้คนอื่นเขาอ่ะยังอ่ะถ้าเผื่อว่าทนายคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้คุณพูดแบบนี้เพราะว่าการพูดแบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณกำลังมาเปิดมาเปิดมาเปิดประเด็นกับกลุ่มใหม่ซึ่งตอนนี้ตัวเขาเองก็ลำบากเพราะว่าปปปัญหาของของทนายรูปหล่อเองเนี่ยก็มีเยอะอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าทนายรูปหล่อต้องการจะทำอย่างนั้นจริงๆก็ก็ก็ทำไปแล้วไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเนี่ยมันเป็นแค่ว่าเออมีคนมาเปิดประเด็นแบบนี้เนี่ยบางที
ใช่ๆ ๆ
เอฟ ซี ก็จะมีความรู้สึกกังวลไงทีนี้เราก็เลยจะบอกว่าการที่เขากล่าวว่าจะฟ้องลุงในตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ไหม
ใช่ อืม
ทำแล้วเนี่ยใครจะฟ้องอะไรก็ทำได้นี่แหละแต่ว่ามันจะชนะได้ไหมอ่ะใช่ไหมพี่นพอืม
มันจะจะเป็นไปตามฟ้องไหม แค่นั้นแหละครับผม
เออเพราะอะไรที่คุณบอกว่าคือทุกคนน่ะไปตกใจกับประเด็นที่ว่าลูกลุงพูดประเด็นสุดท้ายประเด็นสุดท้ายที่บอกว่ามันมีในในเรื่องของเอ่อเงินเงินที่มีมี เอฟ ซี เนี่ยได้มีการคุยกับทนายรูปหล่ออยู่แล้วทีนี้มีการตกลงกันว่าเรียกค่าว่าความมาสามล้านแล้วทีนี้ตกลงกันได้ที่สองล้านใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้อ่าส่วนนี้แหละเขาบอกว่าเขาบอกว่าทนายไม่ได้คุยมีแค่คนคนหนึ่งที่นั่นนี่ก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคำพูดเนี่ยว่ามีการพูดกันหรือเปล่าเนาะ
ใช่
มันสอดคล้องไปในมุมของลุงนะถ้าพูดถึงพยานหลักฐานใช่ไหมถ้าไม่ได้มีการคุยทำไมถึงมีการส่งเงินเข้าไป
ใช่ ใช่
ที่มูลนิธิเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ลุงพูดนะมันย่อมเป็นความจริงไง
ใช่
ถ้ามันถ้ามันเป็นฟรีเหมือนกับที่ทนายท่านบอกท่านบอกนะ
อืม
มันก็ไม่มีการเอาหมายเลขมูลนิธินี่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขาเพื่อที่จะให้เขาโอนเพราะฉะนั้นคำพูดตรงนี้เนี่ย
มีการ มูลนิธิ แล้วก็โชว์เขาโอนให้ ใช่ มันประกอบด้วยหลักฐานเนาะ
หนึ่ง มีเจ้าปู่บอกว่ามีคลิปด้วย
อืม
มีทั้งคลิปทั้งการคุยถ้าคุณจะไปฟ้องเขาคุณต้องคิดให้ดีๆใช่ไหม
ถูก ใช่
เพราะว่าคุณกำลังทำในนามของใครนามทนายรูปหล่อนะใช่ไหม
อืม
เออถ้าหรือว่าถ้ามีใครก็ตามที่อุปโลกตัวเองเป็นตัวแทนทนายมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะมันก็คล้ายๆกับลุงใช่ไหมล่ะเออมีใครเป็นตัวแทนในการคุยแทนทนายหรือเปล่าหรือว่าตัวเขาเองอะ
เออ <chuckles> ใช่
ยายานเองหรือเปล่าอันนี้เป็นแค่ข้อข้อ
ข้อสันนิษฐาน
ข้อสันนิษฐานเฉยๆนะเพราะว่า
นะครับผม
ตัว
<laughs> ดิฉันขำ ดิฉันแค่โพสต์ไปนิดเดียวเอามาพูดกันทันทีเลยนะคะเรื่องจะฟ้องจะอะไรเอามาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลยจะฟ้องได้เหรอคุณเป็นตัวแทนทนายเขาเห็นด้วยหรือเปล่า ดิฉันเรียนนิดนึงนะคะว่าคุณเพิ่งเข้ามาถึงคุณจะอายุมากแล้วแต่คุณเพิ่งเข้ามาในสนามของมืออาชีพค่ะดิฉันไม่เคยทำอะไรนอกเหนือคำสั่งของทนาย ถ้าแค่ดิฉันคิดดิฉันก็จะพูดว่าดิฉันจะเรียนปรึกษากับทนาย ถ้าเมื่อไหร่ที่ดิฉันบอกว่า ทำไม่ทำอะไรนั่นคือดิฉันปรึกษาแล้วและเป็นความเห็นของทนายว่าจะทำหรือไม่ทำดิฉันมีหน้าที่แค่เป็นหอกระจายข่าวนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณมานั่งพูดว่า ดิฉันจะนำความเท็จเข้ามาหรือเปล่ามาแอบอ้างว่าทนายจะฟ้องทำตัวเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าดิฉัน อย่างที่เรียนค่ะ ดิฉันเป็นคน ขอร้องทนายว่าเรื่องนี้ทนายต้องจัดการนะคะเพราะว่าปล่อยไว้ไม่ได้ทนายก็รับปากว่าครับ ดิฉันไม่ค่อยขออะไรทนายบ่อยๆแต่เมื่อไหร่เอ่ยปากขอทนายจะให้ทันที อย่างมีบางคดีของที่ดิฉันฟ้องใครไปบางคนแล้วดิฉันเกิดสงสารทีหลังดิฉันก็จะบอกทนายว่าไม่ต้องไปติดตามไม่ต้องไปเร่งเรื่องนะปล่อยมันไปพอไม่เร่งบางทีเรื่องมันก็จะหายไปเองไม่ไม่ต้องไปเร่งเรื่องปล่อยไป ก็จะมีอย่างนี้ทนายก็จะหัวเราะแล้วก็ปล่อยไปตามที่ดิฉันขอ อันนี้คือความสัมพันธ์ของเราค่ะที่พวกคุณสองผัวเมียเนี่ยยังไม่รู้เพราะพวกคุณเพิ่งเข้ามาพวกคุณไม่รู้จักการทำงานเราทำกันมาเป็นทีมก่อนหน้าที่พวกคุณจะเข้ามามี YouTube จะเข้ามาได้กลายเป็นทนายดังเพราะว่ามาเรียข้างไข่ข้างแคมนะคะอันหนึ่ง การที่คุณพยายามจะมาอธิบายอะไรได้อย่างใครจะฟ้องอะไรยังไงก็ได้แต่จะเข้าข้อหรือเปล่าเนี่ยต้องดูอีกทีนึงอะไรทำนองนี้นั่นมันบ่งบอกถึงว่าพวก เอฟ ซี ของชัยพลตัวชัยพลเองและตัวพวกคุณก็เริ่มวิตกเพราะคุณฟังปุ๊บคุณก็รู้ว่าตรงนี้มีปัญหาตรงนี้เข้าข้อกฎหมายคุณรู้อยู่แก่ใจ ฉันถึงบอกว่า ชัยพลต้องไปหาหลักฐานมาให้ได้ว่าสิ่งที่พูดว่าทนายเรียกรับเงินนั้น เป็นความจริงมีอะไรเป็นหลักฐาน ดิฉันจะชี้ให้ดูถึงความด้อยปัญญาแล้วก็ด้อยประสบการณ์ของคุณสองคนผัวเมียนะคะการที่คุณบอกว่านายเจ้าปู่เนี่ยออกมาบอกว่ามีหลักฐานมีแชทแล้วก็มีคลิปด้วย ดิฉันเรียนอย่างนี้นะคะ คุณอาจจะไม่รู้ว่าเรื่องทั้งเรื่องเอ่อ บัญชีมูลนิธิเนี่ยได้เงินเท่านู้นเท่านี้ไอ้เรื่องดราม่าอันเนี้ยเรื่องเงินเข้าบัญชีมูลนิธิเนี่ย กับการที่ทนายเรียกรับเงินเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดครั้งแรกค่ะ เมื่อหนึ่งปีก่อนมันเกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกัน มันเกิดขึ้นมาแล้วค่ะนะ มันเกิดมาแล้วเมื่อหนึ่งปีก่อนตอนที่ทนายถอนตัวใหม่ๆน่ะเรื่องนี้มันมีปัญหามาแล้วล่ะ มีการมาเปิดว่าทนายได้เงินเป็นสิบล้าน อย่างนู้นอย่างนี้ หลายอย่างแล้วก็เออทนายเรียกเงิน ทุกคนบอกว่ามีหลักฐานมีหลักฐานมีหลักฐานจนทุกวันนี้นายเจ้าปู่ซึ่งเป็นคนเปิดด้วยนะคะ ยังไม่เคยเอาหลักฐานมาให้ดูได้ หลักฐานที่มีกันคือว่าป้าต้อยพูดว่า ป้าต้อยพูดว่าป้าต้อยเล่าว่าป้าต้อยคนนี้ไปเล่ากับคนนู้นคนนี้คนนี้ ว่าทนาย ได้คุยกับทนายทนายเรียกเงินสามล้านตัวเองต่อรองเหลือสองล้านแล้วก็ให้โอนเข้าบัญชีมูลนิธิ <coughs> ทีนี้คุณมาบอกว่าที่ที่ฉันพูดว่ามีการคุยอะไรกันจริงนั่นแปลว่าเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องจริงคืออย่างนี้ค่ะ ไอ้ที่คุยกันน่ะ มันมีการคุยแต่คุยเรื่องไหนล่ะ คุณต้องมาคุณต้องมาดูตรงนี้คุยเรื่องไหน ดิฉันเล่าตรงกับที่นางเล่าจุดหนึ่งก็คือว่า ตอนที่พวกนี้จะวิ่งหาทนายให้ไอ้พวย มีคนพูดถึงทนายตั้ม แล้วคนพวกนี้บอกว่าจะทำยังไงไม่รู้จักทนายตั้มจะติดต่อตรงไหน ก็บังเอิญมีคน ที่เขารู้จักกับผู้หญิงคนนี้ นะคะเป็นสายบุญ อะไรด้วยกันแล้วเขาก็อยู่เคยอยู่ในกลุ่มที่เป็น เอฟ ซี ทนายตั้มเขาก็บอกว่ามาทางนี้สิเขารู้จักที่ติดต่อเขารู้จักผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่สนิทกับทนายตั้มคุยส่วนตัวกับทนายตั้มได้เดี๋ยวจะติดต่อให้ให้ผ่านคนนี้ ก็ผ่านผู้หญิงคนนั้นแหละค่ะคนผู้หญิงคนนั้นที่วันนี้ นางแคนาดาออกชื่อมาว่าชื่อพี่อุ้ม ได้เข้าไปคุยใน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 ไลน์กลุ่มมาคุยกันเรื่องนี้ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้นางแคนาดาบอกว่าที่ชัยพลรู้เพราะอยู่ในไลน์กลุ่มด้วยกันคือได้เห็นการคุยเหมือนกับว่าตอนที่เจรจากันเรื่องสองล้านสามล้านเนี่ย ชัยพลก็อยู่ด้วยนางแคนาดาก็อยู่ด้วยแต่เอาเข้าจริงๆเมื่อปีที่แล้วเมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานางแคนาดาพูดว่าป้าต้อยคุยสายกับพี่อุ้มแล้วพี่อุ้มเป็นคนเรียกอย่างนี้อันนี้ป้าต้อยเป็นคนเล่านะคะป้าต้อยมาเล่าให้นางฟังว่ามีการคุยสายแล้วนี่เรียกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พอดิฉันได้ยินเรื่องดิฉันก็ไปถามทนายว่า ทนาย ตกลงทนายไปเรียกเงินเขาจริงหรือเปล่าทำไมทำแบบนั้นทนายบอกทนายไม่เคยได้ไปคุยเขาเรียกเขาดึงเข้าไปในกลุ่มทนายไม่ได้ไม่ได้เข้าไป คนที่เข้าไปคือคนคนคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นคือคนชื่ออุ้ม เอาว่าเขาบอกว่าอุ้มไปไปไปตกลงไว้อย่างนี้ทนายให้อุ้มไปตกลงหรือเปล่าทนายบอกทนายไม่รู้เรื่องทนายก็เพิ่งได้ยินครั้งนี้แหละ ว่ามีคนบอกว่าทนายไปตกลงเรียกเงินเขาไปสามล้าน ทนายก็เลยไปถาม คนที่ชื่ออุ้มมานะคะ ว่าคุณไปตกลงอะไรคุณไปใช้ชื่อผมไปเรียกเงินเขาหรือเปล่า คนชื่ออุ้มเขาบอกว่าวันนั้นที่คุยตกลงกันในสายน่ะไม่ได้คุยกันเรื่องเรียกเงินสองแต่คุยกันเรื่องที่ว่า พวก เอฟ ซี ชัยพลเนี่ยอยากจะ ตอบแทนทนายตั้มด้วยการร่วมทำบุญกับมูลนิธิ อยากจะช่วยมูลนิธิให้มูลนิธิเนี่ยได้ทำดีต่อไปได้เอ่อได้ช่วยเหลือคนยากจนที่มีคดีอย่างที่ชัยพลโดน ก็เลยอยากจะบริจาคเงินเป็นการตอบแทนน้ำใจที่ทนายตั้มทำคดีให้ชัยพล แต่ไม่ได้เป็นค่าทนายนะคะเป็นการตอบแทนน้ำใจเพื่อให้มูลนิธิได้มีโอกาส ทำบุญทำดีกับคนอื่นกับรายอื่นต่อๆไปเป็นทุนให้มูลนิธิ ก็มีการเจรจากันอย่างนั้นตกลงกันว่าเนี่ยอย่างเอาอย่างนี้คือเขาอยากจะให้เงินทนายตั้มกันนั่นแหละว่าจะติดต่อขอให้เงินทนายตั้มแต่ทนายตั้มไม่เอา ก็เลยบอกว่ามีวิธีไหนที่จะตอบแทนเลยคิดได้ก็วิธีตอบแทนก็คือ งั้นเราหาเงินเข้ามูลนิธิกันดีกว่า ให้มูลนิธิได้เอาเงินนั้นไปใช้ทำประโยชน์อื่น ก็ ผู้หญิงคนนั้นที่ชื่ออุ้มก็มาบอกทนายตั้มว่าตกลงอย่างนี้เขาอยากจะโอนช่วยทำบุญนะ เอ่อโอตั้มโอเคไหมทนายตั้มก็โอเคถ้าโอนช่วยทำบุญเพื่อให้มูลนิธิได้ทำงานเป็นมูลนิธิทนายประชาชนต่อไปได้ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปก็รับค่ะ ก็เลยให้บัญชีไปก็เป็นแค่นั้นเองที่เขาคุยกัน ไม่ได้มีเรื่องตอนนี้เรื่องไอ้ สองล้าน สามล้านอะไรเนี่ยมันเป็นปากคำระหว่างต้อยกับ อุ้ม ต้อยบอกอย่างนี้อุ้มบอกอีกอย่างหนึ่งเราจะเชื่อใครได้คะทีนี้ ทีนี้เนี่ยเออนางแคนาดาเองก็ไม่ได้เข้าสายแต่ได้รับการบอกเล่าเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าเรื่องนี้ต้นเรื่องมาจากการบอกเล่าของนางต้อยว่าทนายตั้มส่งคนมาเรียกเงินอย่างนู้นอย่างนี้ เป็นคำบอกเล่าของของนางต้อยอย่างเดียวนางต้อยเองก็ไม่ได้มีหลักฐานแล้วอย่างนี้เราจะเชื่อปากคำใครคะเราจะเชื่อใคร เราจะเชื่อใครแล้วแล้วคุณบอกบอกว่าเอองั้นการโอนเงินเข้ามูลนิธิก็เป็นการโอนเงินช่วยค่าทนายสินั่นคุณกำลังกล่าวหานะคะที่ว่าไม่ได้ทำฟรีการโอนเงินเข้ามูลนิธิเหมือนกับโอนเงินเข้าวัดอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้โอนเงินไปให้เจ้าอาวาส แต่เราโอนเงินเราทำบุญไป ช่วยกิจการวัดไม่ได้ให้เจ้าอาวาส ดังนั้นเนี่ย และมูลนิธิสามารถรับบริจาคได้อยู่แล้วเหมือนอย่างพวกคุณเนี่ยรับเงินบริจาคหนึ่งหมื่นแม้จะเป็นแค่คนเดียวบริจาคมาเพื่อเป็นค่าทนายให้นิรนาม อันนั้นเป็นค่าทนายนะคะอันนั้นเป็นค่าจ้างทนายค่ะ ชัดเจนเพราะมีการตั้งขึ้นมาว่าเปิดรับบริจาคเพื่ออะไรอย่างนี้ แต่มูลนิธิเนี่ย มูลนิธิไม่ได้เรียกร้องว่าเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยคดีชัยพล ไม่ใช่มูลนิธิเป็นคนตั้งหัวข้อนี้นะคะ ถ้ามูลนิธิตั้งหัวข้อนี้เนี่ย อันนั้นถึงจะบอกได้ว่าเป็นเงินที่ทนายจะได้รับจากที่มูลนิธิมาจัดจ้างอีกทีหนึ่ง แต่การที่ เอฟ ซี ของชัยพลโอนเงินเข้าไปเนี่ยเป็นการโอนเงินเพื่อช่วยเหลือกิจการของมูลนิธิค่ะไม่ได้เป็นค่าทนาย แต่ปัญหามันเกิดตรง หลังจากที่ตกลงกันแล้วเวลาเปิดเวลาที่เอาบัญชีมูลนิธิไปประกาศไปโฆษณา นางนางแคนาดาบอกว่า ให้ระบุตอนโอนให้ระบุไปในสลิปว่าเป็นโอนช่วยค่าทนายลุงพล มันก็เลยเป็นเรื่องมาตรงนั้นค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องมาตรงนั้นทีนี้เราวกกลับมาที่ทนายตั้มจะใช้สิทธิ์ เพราะฉะนั้น ไอ้คำพูดที่ว่าทนายตั้มไปเรียกเงินเนี่ยมันทำให้ทนายตั้มเสียหาย และพวกคุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยนอกจากคำพูดของคนที่พูดต่อๆมาชัยพลฟังจากนางแคนาดาก็เอาไปพูดไปยืนยันข้อเท็จจริงว่า เรื่องที่ทนายตั้มเรียกเงินเป็นจริงนะครับมันทำให้ทนายตั้มเสียหายเพราะว่าทนายตั้มบอกว่าทำฟรีตอนนี้คนอื่นก็มาลุมด่าแล้วฉันจะชี้ให้ดูจุดหนึ่งนะคะหลังจากที่มีการโอนเงินเข้ามูลนิธิอะไรกันไปแล้วนะแล้วมีปัญหาที่นางนางพูดอยู่ว่าเปิดได้วันเดียวก็มีคนสั่งให้ปิด คนที่ห้ามคือดิฉันแต่ดิฉันไม่ได้ห้ามว่าห้ามโอนเข้ามูลนิธิคุณมีสิทธิ์จะทำบุญกับมูลนิธิแต่ดิฉันห้ามว่าคุณจะโอนเข้ามูลนิธิคุณทำบุญกับมูลนิธิคุณทำได้ค่ะไม่เป็นไรแต่อย่าไประบุอย่าไปบอกกันว่าโอนเข้ามูลนิธิเพื่อช่วยค่าทนายชัยพลอันนั้นผิดค่ะ ที่ดิฉันห้ามคือดิฉันห้ามตรงนี้นะคะ คนห้ามคือดิฉันคนไปด่านางแคนาดาคือดิฉันค่ะตัวดิฉันเองเพราะดิฉันเล็งเห็นว่ามันจะเกิดปัญหา กับทนายตั้มในเวลาต่อมาแล้วมันก็เป็นจริงค่ะ แก้ไปทีเมื่อปีที่แล้วปีนี้มาอีกแล้วมีไอ้พวกใหม่ๆที่ไม่รู้ประสาอย่างคุณสองคนผัวเมียเอามานั่งพูดอีกแล้ว แล้วจะต้องให้เราต้องมาคอยตอบทุกครั้งเปิด statement ทุกครั้งอย่างนั้นเหรอคะ ทำไมคุณไม่ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะออกมาพูดอะไรมาวิจารณ์อะไรแก่กันจนขนาดนี้แล้วอวดอ้างว่าจบเนี่ยอวดอ้างว่าเป็นทนายเป็นนักกฎหมายทำงานกันขนาดนี้แล้วไม่รู้หรือว่าก่อนจะพูดอะไรไปค้นหาข้อมูลก่อนมองไม่ออกเลยว่าข้อมูลใครเชื่อถือได้เชื่อถือไม่ได้ แล้วดิฉันชี้ให้ดูอย่างหนึ่งคุณบอกว่าทนายตั้มตกลงไม่ได้ทำฟรีหรอกถ้ามีการโอนเงินให้มูลนิธิเข้าไปแสดงว่าเป็นการเตรียมการรับเงินมีการตกลงอะไรกันอย่างนี้มีการตกลงจริงค่ะแต่ตกลงขอทำบุญเพื่อตอบแทนน้ำใจทนายตั้ม โดยการช่วยให้มูลนิธิได้ทำงานทำกุศลทำความดีต่อไป ดิฉันจะชี้อย่างนี้ค่ะหลังจากเกิดเรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็มีคนจะไปร้องเรียนทนายตั้มว่ารับทำคดีฟรี นางนางแคนาดาก็เลยไปติดต่อทนายตั้มแต่อีนางเนี่ยไปพูดทำนองว่าเราอยากจะช่วยเหลืออยู่แล้วเราอยากจะให้ทนายตั้มอยากตอบทนายตั้มไม่ใช่ค่ะไปหาทนายตั้ม แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นห่วง ว่าอัจฉริยะจะไปฟ้องทนายตั้มเดี๋ยวจะทำอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวจะโอนเงินให้ทนายตั้มและทนายตั้มจะได้บอกว่าเนี่ย คนนี้เป็นคนจ้างนะผมได้รับเงินจ้างผมไม่ได้ทำฟรีซึ่งทนายตั้มก็พยายามบอกว่าไม่เป็นไรครับเรื่องผมผมแก้ไขได้ไม่เป็นไรครับ ทั้งนางต้อยและนางนางแคนาดาก็เซาซีเซาซีจนทนายรำคาญและอยากลองใจว่ามึงอยากโอนเงินให้กูจังเลย ไหนกูจะลองดูซิว่าให้บัญชีไปมึงโอนไหมก็เลยให้บัญชีส่วนตัวมาไม่โอนค่ะ ไม่โอนไม่โอนแต่มาพูด ออกด้าน เอฟ ซี มาไลฟ์ทันทีเลยว่าฉันนี่ไงนางนี่ไงเป็นคนจ้างทนายตั้มนางนี่ไงจ้างทนายตั้ม จนนี้ฉันต้องไปเตือนและต้องไปบอกกับทนายตั้มว่านี่เขากำลังบอกว่าเขาโอนเงินให้ตั้มแล้วนะ เขาพูดทำให้คนเข้าใจว่าเขาได้จ่ายเงินให้ตั้มจ่ายเงินจ้างตั้มไปแล้ว ตกลงมันยังไงไปรับเงินเขาได้ยังไงในเมื่อเราบอกว่าเราทำฟรี ทนายตั้มก็เพิ่งก็เลยบอกว่าผมลองใจเขาเฉยๆป้าเดี๋ยวผมจะไปบอกเขาว่า ไม่ไม่ต้องโอนมาก็ก็นี่แหละค่ะเป็นที่มาของที่นางบอกว่าเออทนายตั้มบอกไม่ไม่เอาเงินเพราะว่ามีการคุยกับดิฉันดิฉันมองว่า ไม่ได้นะ เราประกาศไปว่าเราทำฟรีเราก็ต้องทำฟรี จะมารับอะไรอย่างนี้ไม่ได้ มันมันไม่สมควร ถ้าจะเป็นการเอ่อมาช่วยอย่างอื่นมาอุดหนุนอย่างอื่นอาจจะได้แต่จะมาบอกว่าเป็นการจ้างทนายตั้มอันนี้ไม่ได้ถ้าคิดว่า เป็น เอฟ ซี ชัยพลแล้วซึ้งในน้ำใจที่ทนายตั้มทำให้ชัยพล อยากตอบแทน อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าบอกว่าฉันเป็นคนจ้างทนายตั้มอันนี้ไม่ได้ค่ะถ้าคุณอยากจะให้ทนายตั้มห้าหมื่นทนายตั้มแสนหนึ่งเป็นการให้โดยเสน่หาดิฉันจะไม่ห้าม แต่ถ้าให้แล้วบอกว่าฉันเป็นคนจ้างทนายนะไม่ได้ค่ะพูดอย่างนั้นปุ๊บทนายเสียทันทีว่าทนายรับค่าจ้างแล้วทำไมบอกว่าทำฟรี นี่คือสิ่งที่ดิฉันปกป้องทนายตั้มด้วยข้อเท็จจริงเสมอมา นางทนายตั้มก็เลยบอกกับนางแคนาดาว่าเออไม่ต้องโอนนะคะผมไม่รับ เพราะว่าได้บอกไปแล้วว่า ทำฟรีไม่งั้นจะเสียคำพูด เห็นไหมคะว่าถ้าถ้าทนายตั้มจะเอาเงินจริงๆเนี่ย ไม่ออกมาพูดตรงนั้นรอเงินจากคนพวกนั้นทนายตั้มก็ได้เงินไปแต่ถามว่าตอนนั้นนะเขาจะให้ห้าหมื่นเขาบอกว่าเขาจะให้กันเออ เป็นคนละแสนอะไรทำนองนี้ซึ่งแล้วแต่เขาจะพูดแต่ตอนแรกอ่ะมีตัวเลขแค่ห้าหมื่นนะพูดไปพูดมาจะบอกว่าเออเดือนนี้คนนี้ห้าหมื่นเดือนนั้นคนนั้นอีกห้าหมื่นจะให้คนละห้าหมื่นสองครั้งสองคนมันก็จะเป็นสองแสนใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการพูดเลยเพราะฉะนั้นดิฉันมองว่าคำพูดของนางแคนาดาแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ค่อยตรงกันมันมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปรายละเอียดบางอย่างที่เปลี่ยนไปแล้วทำให้ตัวเองดูดีขึ้น วันนี้ดิฉันถึงต้องออกมาแจงกับคุณว่าคุณไปคิดว่าเอ๊ะจะเป็นแต่คุณก็ตั้งข้อสันนิษฐานดิฉันเข้าใจค่ะแต่ถ้าคุณติดตามเรื่องมาตั้งแต่ต้น ตรงนี้มันชี้ให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่ไปรับข้อมูลอะไรมาแล้วก็ไม่ตรวจสอบไม่ติดตามไม่ค้นคว้าเอามาพูดเลย แล้วก็คิดว่าคนที่เข้าไปเจรจาจริงๆคือดิฉันถ้าคุณติดตามเรื่องมาก่อน คุณจะรู้ว่าไม่ใช่ดิฉันค่ะ และน่าเสียดายด้วยว่าคนที่เข้าไปเจรจาไม่ใช่ดิฉันเพราะถ้าเป็นดิฉันแล้วก็ เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นให้ทนายตั้มต้องเสียหายเลยค่ะ ดิฉันจะไม่รับไม่อะไรแล้วจะต้องเคลียร์และจะต้องมีหลักฐานด้วยว่าเราพูดอะไรกันยังไง มันจะได้เก็บไว้ยันเป็นหลักฐาน ในตอนที่มีต้นคดีชัยพลเนี่ย มี เอฟ ซี ต่างประเทศคนหนึ่งคนนี้จากออสเตรเลียนะคะ ขยันขยอเข้ามาพร้อมโอนขอบัญชีส่วนตัวพร้อมโอนเลยสองแสนพร้อมโอนเลยสองแสนนะคะ ดิฉันไม่รับ ดิฉันบอกว่าไม่ได้คนอื่นจะมาติดต่อแทนลูกความไม่ได้ลูกความจะต้องต้องให้ชัยพลไปติดต่อเองตกลงกันเองและถ้าคุณอยากช่วย เงินคดีเขานะคะ คุณจะโอนมาโดยตรงที่ทนายไม่ได้คุณโอนไปให้คนที่คุณอยากช่วยและให้เขาใช้เงินอันนั้นมาให้ทนายมันถึงจะเป็นความถูกต้องค่ะ ดิฉันยืนยันอย่างนี้เสมอมาและโชคดีมากที่ดิฉันไม่เอาเคสนี้คือไม่รับอะไรเลยจากเคสนี้นะคะเพราะว่าเคสนี้หลังจากนั้นไปให้ทนายสมเกียรติถึงได้เกิดเรื่อง รับสองทางนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะว่าปัญหาต่างๆนานาของชัยพลที่เกิดขึ้นเกิดจากพวก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีต่างประเทศก่อเรื่องทั้งสิ้น เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมาจากต่างประเทศทั้งสิ้น ในขณะที่มีบางคนให้เยอะกว่านั้นอีกให้เยอะมาก แต่ไม่พูดไม่อวดอะไรเลยยกตัวอย่างนะคะอย่างป๋าช่างแม่งหรือคุณยูโร เขาให้ ให้ไปช่วยไป ตามอัตภาพที่ให้ได้ช่วยได้อยากได้ของวันนี้หรืออ้าวฉันซื้อให้ฉันอันนี้ให้มี เอฟ ซี มากมายที่ ไม่ได้เรียกร้องจะออกสื่ออยากได้ก็ซื้อให้อะไรอย่างนี้แต่ไอ้พวก เอฟ ซี ที่ออกมาออกมาพูดฉันให้ฉันปกป้องนี่แหละค่ะทำความเดือดร้อนให้ชัยพลแล้วตอนนี้กำลังทำความเดือดร้อนว่าชัยพลจะต้อง ถูกตรวจสอบว่าสิ่งที่พูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ จะมีการใช้สิทธิตามกฎหมายของทนายตั้มอย่างแน่นอนค่ะ